ค่ะอร่อยไหมฮะ อร่อยมาก ค่ะให้ขอบคุณทุกคนใช่ไหมโอเค ก็ จะพูดสั้นที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้แต่ว่ามันเหมือน academy มันต้องมีอะไรนะ list ขอบคุณเนี่ยมีเยอะมากเลย จำได้เอาที่จำได้แล้วกันนะคะ ก็วันนี้ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณสมาคมนะคะ ไม่ต้องเห็นหรอกไม่ยินเสียงพอแล้วอยู่ข้างล่างเนี่ยปลอดภัยค่ะนะคะขาแข้งนี้ต้องใช้ทำงานต่อไปค่ะนะถ้าเดินไม่ได้ก็จบเลยค่ะ เนี่ยครูพูดเป็นทางการอย่าขัดจังหวะนะ ก็เดี๋ยวนึกก่อน ตั้งสมาธิให้ดีนะคะคงจะเป็นการพูดครั้งสุดท้ายเราต้องพูดให้ดีมากๆไม่งั้นครูจะรู้สึกไม่ดีนะ ก็ ที่จริงขอบคุณนายกสมาคมนะคะขอบคุณสมาคมเนี้ยพี่ก็เป็นสมาชิกตั้งแต่เป็นชมรมแล้วก็มาเป็นสมาคมนะคะแล้วก็อยู่ภายใต้สมาคมมาตลอดแล้วก็ขอบคุณนายกมากแล้วก็มันที่ซาบซึ้งมากเนี่ยเพราะว่า มาจัดให้ถึงบ้านน่ะเนาะมาจัดให้ถึงบ้านแล้วพี่แบบซึ้งแบบ ทุกคนลำบากลำบนแล้วก็มาแสดงความยินดีนะคะคงจะไม่มีคำไหนที่จะขอบคุณได้มากกว่านี้แล้วนะคะก็พูดแล้วก็ตื้นตันมากนะ ก็ ชีวิตพี่เนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็อาชีพเนี่ยค่ะนะคะก็อยู่เนี่ยค่ะนั่งทำเทสอยู่ในกลุ่มแล้วก็ตอนหลังก็มาสอนหนังสือบ้างอะไรบ้างเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือชีวิตของพิมมาศนะ ก็ตั้งแต่เรียนจบอายุ20จนวันนี้อายุ60นะคะ40ปีก็ทำงานเป็นนักจิตนั้นไม่รู้จักชีวิตแบบอื่นเลยค่ะนะคะก็ กว่าจะเป็นตัวเป็นตนมาได้เนี่ยต้องขอบคุณผู้คนมากมายนะคะผู้คนมากมายก็ขอเรียงไปเลยนะถ้าสมมติว่ารำคาญก็ต้องขออภัยเพราะว่าจะต้องกล่าวอะค่ะ ก็ถ้าเรา ทำหน้าที่เป็นนักจิตวิทยาได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็มีความดีอยู่บ้างนั้น ก็อยากจะ ขอมอบความดีทั้งหมดนะคะ เป็นเครื่องสักการะให้แก่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะคะที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชามาตั้งแต่อาจารย์ที่อยู่อนุบาลจนถึงอาจารย์ ที่สอนตอนทำงานนะคะ อาจารย์สมทรงเป็นต้นนะคะต้องกล่าวถึงในที่นี้เพราะว่า ก็ถ้าไม่อาจารย์ไม่เมตตาสั่งสอนเนี่ยก็จะไม่มีวันนี้นะคะไม่มีวันนี้อาจารย์สมทรงอาจารย์ละเอียดอาจารย์สุมนา นะคะรวมมาถึงอาจารย์ในมหาวิทยาลัยอาจารย์ในพินิจอาจารย์นิตยาอาจารย์ศรีธรรม โอ้เยอะแยะอาจารย์สมพรอาจารย์สมภพนะคะ ทุกๆคนนะคะที่ทำให้เป็นตัวเป็นตนมาได้ทุกวันนี้แล้วอาจารย์ที่ฝากงานให้ก็คืออาจารย์วิภา ตอนแรกนึกว่าจะไปทำงานอื่นนะคะ ก็ อาจารย์ฝากงานให้ก็เลยไปทำงานที่สมเด็จค่ะอาจารย์ชื่ออาจารย์วิภาภักดีนะคะ เป็นคนฝากงานให้แล้วก็ไม่เคยไปตอบแทนอะไรเลยค่ะ ก็ บอกเลยนะคะว่า บางทีเราก็ดูแลคนอื่นแต่บางทีเราก็ไม่ได้ขอบคุณคนที่ดูแลเรานะคะอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดก็อยากจะบอกน้องๆทุกคนไว้ว่า ผู้มีอุปการะคุณเนี่ยต้องระลึกถึงบ้างนะอย่าทำอย่างครูเนี่ยเพราะว่าพอคุณแก่คุณจะรู้สึกผิดมากนะคะ ก็เสร็จแล้วก็มีใครอีกอะเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะคือเปลี่ยนงานมาหลายที่มากเพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมงานเนี่ยประเสริฐทุกที่นะคะทุกที่เลยได้โอบอุ้ม ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวเพื่อนร่วมงาน ก็ช่วยเหลือตลอดมานะคะเพื่อนร่วมงานได้เพื่อนร่วมงานดีผู้บังคับบัญชาดีค่ะคุณหมอไทยชิตานนท์ไปเมืองนอกซื้อของมาฝากทุกครั้งนะคะแล้วก็ เอ๊ะทำไมจำได้ทุกคนซื้อของมาฝากนะค่ะ คุณหมอไทยเรียกไปเอาค่ะ ของฝากจากเยอรมันสวิสอะไรต่างๆก็เป็นคนเห็นแก่ได้ก็เลยจำได้นะคะก็แล้วก็คุณหมอทุกคนเลยค่ะคุณหมอทุกคนที่ทำงานด้วยก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะสมัยก่อนนี้เราไม่มีนักจิตแล้วเราก็ไปเป็นลูกศิษย์ของจิตแพทย์นะคะก็ช่วยกล่อมเกลา ชมบ้างติบ้างเราก็มาถึงวันนี้นะคะแล้วที่จะ อดขอบคุณไม่ได้ก็คือผู้ป่วยทุกคนนะคะที่ ได้ อุทิศตัวมาให้นักจิตวิทยาที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวทดสอบนะคะแล้วก็ <laughs> ค่ะ คือเรียกว่าถ้าเป็นศัลยแพทย์ก็ศพกองใหญ่เลยค่ะนะคะก็หันผิดหันถูกนะคะก็ถือว่า ทุกอย่างที่เรียนเนี่ยเรียนจากผู้ป่วยจริงๆแล้วต่อมาก็มีอาจารย์น้อยๆคือพวกลูกศิษย์เนี่ยค่ะลูกศิษย์นี่ทำให้เรารู้สึกสิ้นหวังในบางครั้งนะคะ รู้จักว่าความทุกข์เป็นยังไงนะคะก็เรียนรู้จากเขาทั้งนั้นนะคะแล้วพวกนี้เขาจะทุกข์สั้นทุกวันเดียวหายนะคะพวกลูกศิษย์ค่ะก็ขอบคุณทุกคนเลยไม่รู้จะกล่าวหมดหรือเปล่านะคะและที่ต้องขอบคุณมากก็คือครอบครัวที่ support นะคะลูกน้องอะไรต่างๆนะคะที่ปล่อยให้ทำงานไปแล้วก็ช่วยเหลือทุกอย่างลูกก็เป็นเด็กดีมากนะคะเพราะว่าก็แทบจะไม่มีเรื่องราวอะไรที่ต้องให้ร้อนใจนะคะ ก็ มีใครอีกก็มีแต่ขอบคุณนะคะหลังจากขอบคุณแล้วก็ขออภัยถ้าเผื่อ ได้ล่วงเกินนะคะ40 ปีเนี่ยมันต้องล่วงเกินไปบ้างนะคะล่วงเกินเยอะเลยเหมือนกันก็ขอให้รู้ว่าก็รู้สึกเสียใจนะคะเสียใจถ้าย้อนไปก็ทำอีกค่ะไม่ใช่นะคะถ้าย้อนไปก็จะไม่ทำเช่นนั้นแล้วนะคะก็มีเรื่องต้องขออภัยมากมายค่ะกับอาจารย์ละเอียดนี่ก็เกเรค่ะไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่นะคะ อาจารย์เนี่ยแก้ report ให้ซ้ำๆก็ยังจำได้ค่ะ วันนี้คิดถึงพี่เอียดมากเพราะว่า ถ้าเขาไม่เป็นเขานะถ้าเขาไม่เป็นพี่เหยียนอะเราก็คงไม่เป็นนักจิตวิทยาแล้วค่ะเพราะว่า
ต่อสาย
คะ
ต่อสายให้
ต่อสายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฉยเนาะ เนี่ยลืมโพยไป <laughs> หมดแล้วว่าจะพูดอะไรนะคะก็ขอบคุณลูกศิษย์ ก็ครูก็อยู่ได้เพราะพวกคุณเนาะ ทำให้ครูได้รู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่นะคะก็ คุณก็ดื้อซนไปตามเรื่องนะคะไม่น่าเชื่อว่าจะได้ดิบได้ดีกันนะคะก็ไม่รู้ว่ามาจากปัจจัยอะไรนะคะ เพื่อนก็อย่างที่ตอบไปแล้วอาจารย์กนกรัตน์นี่ก็เป็นกัลยาณมิตรมากนะคะแล้วเรายังมีเพื่อนในชุดนี้ค่ะมีอีกหลายคนนะคะพี่ถาใครต่อใครเยอะแยะเลยค่ะ